สวัสดีครับ วันนี้จะแสดงวิธีการใช้เครื่องมือ Spot Healing Brush Tool และ Healing Brush Tool ที่ใช้สำหรับการรีทัชร่องรอยต่างๆ โดยเฉพาะการรีทัชรอยต่างๆ บนใบหน้าให้หมดไปได้อย่างมหัศจรรย์ด้วยเครื่องมือทั้งสองตัวนี้ เครื่องมือทั้งสองตัวนี้จะเก็บอยู่ที่เดียวกันซึ่งจะอยู่ในกลุ่มที่สองบนแถบเครื่องมือ โดย Spot Healing Brush Tool จะอยู่ในอันดับแรก และ Healing Brush Tool จะอยู่ในอันดับที่สอง ทั้งสองเครื่องมือนี้จะมีคีย์ลัดที่ใช้สำหรับการเรียกใช้เครื่องมือคือตัวอักษร J และผมจะเริ่มจากการแสดงวิธีใช้เครื่องมือ Spot Healing Brush Tool เป็นเครื่องมือแรกให้เห็นนะครับ ตอนนี้ผมจะกดตัวอักษร J เพื่อเปิดเครื่องมือนี้ขึ้นมา ต่อไปก็เริ่มทำความรู้จักกับออปชันและการตั้งค่าบนแถบควบคุมเครื่องมือกัน โดยเริ่มจากโหมดให้กำหนดไว้ที่ Normal ถัดจากนั้นจะเป็นส่วนของรูปแบบการแสดงผลหลังจากการใช้เครื่องมือ ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ส่วนได้แก่ Proximity Matte คือการนำพื้นที่รอบๆที่ใกล้กับบริเวณที่ได้ทำการทา แล้วนำมาแทนที่บริเวณที่ถูกทาลงไป Create Texture คือการสร้าง Texture ขึ้นมา แล้ววางซ้อนลงไปยังบริเวณที่ใช้เครื่องมือนั้นทาลงไป Content Aware คือโปรแกรมจะนำพื้นที่รอบๆที่ใกล้กับบริเวณที่ได้ทำการทา แล้วนำมาแทนที่บริเวณที่ถูกทาลงไปเช่นกัน แต่จะมีลักษณะพิเศษกว่า Proximity Matte คือก่อนที่จะนำพื้นที่บริเวณรอบๆที่มีการทานั้นมาวางแทนที่ โปรแกรมจะทำการเลียนแบบ Texture ของพื้นที่บริเวณที่ถูกทาให้ใกล้เคียงมากที่สุด แล้วจึงวางลงไปแทนที่ ซึ่งจะต่างกับ Proximity Matte โดย Proximity Matte จะนำพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกับการทานั้นมาแทนที่ลงไป โดยไม่มีการเลียนแบบ Texture และผมจะใช้ Option Content Aware สำหรับแสดงวิธีใช้เครื่องมือให้เห็น เพราะผมว่าเป็นออปชันที่ดีที่สุด ก่อนที่จะแสดงวิธีใช้ Spot Healing Brush Tool ก็จะบอกให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ทราบไว้ก่อนว่า การปรับแต่งที่ตัวเครื่องมือทั้ง Spot Healing Brush Tool และ Healing Brush Tool ทั้งสองตัวนี้ ก็จะเหมือนกับการใช้เครื่องมือ Brush Tool ปกติทั่วไป แต่สำหรับการปรับตั้งบางอย่าง เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานสำหรับเครื่องมือทั้งสองนี้ เช่นการปรับไซส์ตามขนาดที่เหมาะสมกับขนาดของร่องรอยนั้น ส่วน Hardness ควรปรับไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ Spacing ควรปรับไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการปิดร่องรอยบนภาพนั้นทำได้สองแบบด้วยกัน ได้แก่ แบบแรกทำการปิดร่องรอยบนภาพนั้นโดยตรง การทำแบบนี้ก็เพียงใช้เครื่องมือทาลงไปบนเลเยอร์ภาพนั้น แบบที่สอง ทำการปิดร่องรอยบนภาพโดยการสร้างเลเยอร์เปล่าขึ้นมาก่อน แล้วทำการคลิกเลือกที่แท็บ Sample All Layer สำหรับเครื่องมือ Spot Healing Brush Tool ส่วน Healing Brush Tool ให้เลือกเป็น Current and Below หรือ All Layer ที่แท็บ Sample จากนั้นก็ทำการใช้เครื่องมือทาลงบนเลเยอร์ที่สร้างขึ้น การทำแบบนี้มีข้อดีคือ จะไม่ทำให้ภาพเสียหาย และสามารถแก้ไขได้ทุกครั้งที่ต้องการ เครื่องมือ Spot Healing Brush Tool จะเหมาะกับการปิดร่องรอยที่มีลักษณะเป็นจุดเล็กๆ ที่แสดงบนวัตถุหรือบนใบหน้า สำหรับวิธีใช้เครื่องมือ Spot Healing Brush Tool ทำได้โดย เมื่อพบร่องรอยต่างๆที่ต้องการปิด ก็เพียงนำเครื่องมือโดยให้สัญลักษณ์วงกลมของเครื่องมือครอบคลุมร่องรอยนั้นให้หมด จากนั้นก็เพียงคลิกลงไปที่บริเวณนั้นแล้วปล่อยเมาส์ แต่สำหรับร่องรอยที่เป็นแนวยาว ก็ให้ใช้วิธีคลิกแล้วลากให้ทั่วร่องรอยนั้น แล้วปล่อยเมาส์ สำหรับเทคนิคการใช้เครื่องมือ Spot Healing Brush Tool เพื่อให้ทำการปิดร่องรอยได้สวยงาม คือพยายามกำหนดขนาดของหัวแปรงให้มีขนาดใหญ่กว่าร่องรอยนั้นเพียงเล็กน้อย อย่าปรับขนาดให้ใหญ่จนเกินไป เพราะจะทำให้เกิดรอยขึ้นที่บริเวณรอบนอกของเครื่องมือ สำหรับเครื่องมือ Healing Brush Tool เครื่องมือนี้เหมาะกับการปิดร่องรอยที่มีลักษณะเป็นบริเวณกว้าง และต้องการให้บริเวณที่ทำการปิดนั้นยังคงแสดง texture รวมทั้งแสงและสีเดิมของบริเวณที่ต้องการปิดไว้ให้มากที่สุด การเรียกใช้เครื่องมือ Healing Brush Tool ทำได้โดยการคลิกเลือกที่แถบเครื่องมือ หรือจะใช้คีย์ลัดโดยขณะที่อยู่ที่เครื่องมือ Spot Healing Brush Tool ก็ให้กดปุ่ม Shift บวกตัวอักษร J ก็ได้ ก่อนที่จะใช้เครื่องมือจะต้องกำหนด option สำหรับเครื่องมือกันก่อนนะครับ เริ่มจากที่แถบโหมด ให้เลือกเป็น Normal และที่ส่วนของ Source ให้คลิกเลือกที่ Sample สำหรับแถบ Sample ผมจะเลือกเป็น Current and Below เพราะผมจะทาบนเลเยอร์เปล่า เพื่อไม่ให้ภาพเกิดความเสียหาย และถ้าหากต้องการแก้ไขด้วยนะครับ สำหรับวิธีใช้เครื่องมือ Healing Brush Tool ขั้นแรกให้กดปุ่ม Alt และคลิกเลือกบริเวณที่ต้องการใช้เป็นแบบในการทาเพื่อปิดร่องรอยนั้น จากนั้นก็ปล่อยปุ่ม Alt แล้วเริ่มการทา โดยคลิกลงบริเวณร่องรอยที่ต้องการปิด แล้วทำการทาจนทั่วบริเวณ จากนั้นก็ปล่อยเมาส์ ถ้าหากการทานั้นยังไม่ทั่วร่องรอยที่จะทำการปิด แต่บังเอิญปล่อยเมาส์ก่อน ก็ให้ไปคลิกเลือกที่ Align บนแถบควบคุมเครื่องมือ แล้วกลับมาทำการคลิกลงณจุดที่ทำการปล่อยเมาส์ และทำการทาต่อไปจนทั่วบริเวณที่จะทำการปิด เพราะถ้าไม่คลิกเลือกที่ Align และมีการทาลงไปใหม่ เครื่องมือจะใช้จุดที่เริ่มการทามาแทนที่บริเวณที่ได้ทำการคลิกเมาส์ลงไปใหม่แทน สำหรับในตอนท้ายของวิดีโอนี้ ผมจะพูดถึงเทคนิคต่างๆ ที่สามารถนำมาใช้กับเครื่องมือทั้งสองตัวนี้ เพื่อให้เกิดความสะดวกในการทำงานกับบางลักษณะของการรีทัชภาพ เช่น หนึ่ง การเปิดหรือปิดภาพที่แสดงอยู่ภายในสัญลักษณ์วงกลมของเครื่องมือนั้น ทำได้โดยการกำหนดที่ Clone Source Panel โดยให้ดูที่แถบ Show Overlay เมื่อทำการคลิกเลือกไว้ ก็จะเป็นการเปิดการแสดงภาพ และเมื่อนำเครื่องหมายออก ก็จะเป็นการปิดการแสดงภาพ สอง การเปิดหรือปิดการแสดงสัญลักษณ์วงกลมบนเครื่องมือ ทำได้โดยการกดปุ่ม Cap Lock สาม สามารถใช้เมนู Fade เพื่อลด Opacity จากการทาได้ โดยหลังจากการใช้เครื่องมือทาลงไปแล้ว รู้สึกว่าต้องการให้การแสดงผลนั้นจางลง ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยกเลิก เพื่อทำการทาใหม่ให้เสียเวลา เพราะสามารถที่จะใช้คำสั่ง Fade โดยการกดคีย์ลัดปุ่ม Ctrl บวกปุ่ม Shift บวกตัวอักษร F แล้วทำการลดเปอร์เซ็นต์ Opacity ลงจนเป็นที่พอใจ สี่ ขณะทำการใช้เครื่องมือทาเพื่อปิดร่องรอย แล้วต้องการปรับขนาดแปรงให้เล็กลงหรือใหญ่ขึ้น ก็สามารถใช้คีย์ลัดโดยการกดปุ่มเครื่องหมายวงเล็บซ้ายหรือขวา เพื่อปรับลดหรือเพิ่มขนาดได้ทันที และนี่คือการรีทัชภาพที่ทำได้ด้วยเครื่องมือ Spot Healing Brush Tool และ Healing Brush Tool